Some money, dropping all my money. Drop some money, all this rice so yummy, yeah.
โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมในช่อง ARMSUI อีกแล้วเช่นเคยนะครับทุกคน วันนี้เราก็จะมาสอนใส่ลิ้งก์นะครับ เหมือนที่แบบต้นคลิปที่เราได้เกริ่นกันไว้เลยนะทุกคนสำหรับคนที่ดูช่องพี่นะครับ คนที่ยังไม่ได้ติดตามพี่ก็ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ถ้าใครผ่านเข้ามาดูคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งซับแล้วก็คนละหนึ่งไลค์นะครับ ส่วนคนที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ เรามาเริ่มคลิปกันเลยนะครับทุกคน อย่างแรกนะครับทุกคนให้ทุกคนเนี่ยเข้ารูปไปแคปรูปภาพแบบนี้มาก่อนนะครับก็ให้เราไปแคปรูปแบบนี้มานะครับ ทุกคนรูปตอนที่เราเต้นนะเนาะแคปมาสองรูปนะครับ ก็คือใครก็ได้นะครับ เอาเพื่อนมาสักหนึ่งคนนะครับแคปมาโปรไฟล์นะครับแคปโปรไฟล์เพื่อนมาด้วยนะครับ แล้วก็ตอนเต้นนะโอเคเมื่อเราแคปมาแบบนี้นะครับ แล้วก็แคปแล้วก็แล้วเราก็มาตัดรูปนะครับ ตัดแบบนี้เนาะตัดให้มันเหลือประมาณนี้ทุกคนตัดให้มันเห็นตัวประมาณนี้นะครับ แล้วจากนั้นก็ไปที่แอป Remove เนาะแล้วก็อีกรูปนึงครับก็คือรูปโปรไฟล์นะครับโอเคนะครับก็รูปโปรไฟล์ก็แบบนี้เลยนะครับ ทุกคนรูปโปรไฟล์เนาะเมื่อเราแคปมาแล้วครับ เราก็มาตัดนะครับ ตัดแบบนี้เนาะตัดเข้าไปฟึบแบบนี้นะครับ ตัดแบบนี้หนึ่งรูปนะครับอ่าตัดแบบนี้หนึ่งรูปนะครับ ทุกคนให้ทุกคนตัดแบบนี้ครับเป็นหนึ่งรูปเมื่อเราตัดแบบนี้เสร็จนะครับ เราก็มาตัดเครื่องมือต่อครับ มาที่ต่อนะแล้วเราก็มาตัดแบบนี้นะครับ อ่าแบบนี้ปึ๊บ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 อ่าแบบนี้นะครับ แล้วเราก็บันทึกนะครับสองรูปสามรูปนะครับ เมื่อเราบันทึกเสร็จนะครับ เราก็ไปที่แอป Remove กันเลยครับทุกคนโอเคนะครับ เมื่อเรามาที่แอป Remove แล้วนะครับ เราก็กดมาที่รูปคำว่า Upload อันนั้นนะครับ รูปอัปโหลดเนี่ยเนาะ <laughs> แล้วก็เอารูปที่เราทำการไปตัดมานะครับ ก็คือรูปตัวละครของเราเนาะทำไมรูปไม่โหลดเนี่ยทีนี้แล้วเนาะมันก็จะได้แบบนี้นะทุกคน ส่วนถ้ารูปเอาค่ารูปนี้นะทุกคนที่เหลือไม่ต้องนะครับ ส่วนถ้าของใครเนี่ยมันเป็นพื้นหลังสีดำนะครับ ทุกคนพี่แนะนำให้ไปที่แอป Background นะครับ ตัดด้วยตัวเองเลยนะครับ ก็คือแบบตัดด้วยตัวเองเลยนะครับ มันจะไม่มีพื้นหลังสีดำเนาะหรือไม่ก็เอ่มถ้าให้มันตัดเร็วๆก็เนี่ยครับมาตัดในนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ตัดพื้นลบพื้นหลังออก <laughs> หรืออะไรมันก็ยากเหมือนเดิมแหละ เอาเป็นว่าให้ไปตัดเองในแอป Background นะครับ ถ้ามันเป็นพื้นหลังสีดำเนาะโอเคเข้าใจแล้วนะ เมื่อเราทำอย่างนี้เสร็จครับ เราก็ไปที่แอป PicsArt ต่อเลยครับ โอเคนะครับ เมื่อเรามาเข้าเข้ามาที่แอป PicsArt แล้วนะครับ เราก็เอารูปที่เราทำการตัดมาเมื่อกี้นะครับ เข้ามาเนาะแล้วก็เราก็มาตัดนะครับ ตัดตรงนี้ออกนะครับ ส่วนขาเนาะประมาณนี้ อ่า ตัดให้ได้แบบนี้นะครับ ตัดแบบนี้เนาะแบบนี้แบบนี้เลยนะครับแบบนี้เออแบบนี้นะครับ แล้วก็บันทึกไปครับ แล้วก็อีกรูปหนึ่งครับ เป็นตัวเพื่อนเราอะเนาะนี้เลย ตัดส่วนขานะครับ กะเอาแล้วกันนะ อ่า แบบนี้พี่จะตัดอย่างนี้ครับ ก็บันทึกไปนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราทำอย่างนี้เสร็จเราทำอะไรเรียบร้อยเสร็จตัดรูปเสร็จแล้วครับ เราก็ไปที่แอป Alight Motion ได้เลยนะครับทุกคน เราเข้ามาที่แอป Alight Motion แล้วนะครับ เราก็มาที่โปรเจกต์นะครับ อ่า ส่วนลิงก์นี้พี่จะทิ้งไว้ข้างล่างนะครับ ก็คือลิงก์อันนี้เนาะที่หนึ่งเนาะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์มาให้นะครับ ก็กดเข้ามานะครับ อันที่หนึ่งเนาะ เข้ามาเลย อันนี้ก็คือมาทำไว้ให้ก่อนแล้วนะครับ อันแรกเนี่ยทุกคนก็เห็นนะครับ มันเป็นชื่อของพี่เนาะ อันนี้สามารถเปลี่ยนได้นะครับ กดมาที่แก้ไขข้อความนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นของเรานะครับ อะไรก็ได้นะ แล้วแต่ทุกคนเลย แล้วจากนั้นก็เลื่อนลงมาครับ อันนี้เดี๋ยวพี่เข้ามามันก็เข้าให้เลยนะครับ แล้วเราก็มาเปลี่ยนแค่รูปนะครับ พอเข้ามานะครับ เราก็จะเจอกับรูปแบบนี้นะครับ ก็ให้เรามาเหมือนเดิมครับ เอารูปที่เรางานไปตัดมาเมื่อกี้นะครับ รูปที่เราทำกันไปลบขาส่วนขาเนาะ ถ้าไม่ลบมันจะเป็นแบบนี้นะครับ พี่ก็เลยให้ลบเนาะ แล้วก็เอารูปที่เราลบมาครับ เข้ามา ก็คือรูปนี้ เอาใส่ไปนะครับ แล้วเราก็มาขยับให้มันเล็กลงนะครับ เอานิ้วจิ้มเนาะ ลากแล้วครับปรับให้มันเล็กลงนะครับ ทุกคน โอเค แบบนี้เลยนะครับ ปึ๊บ เอาให้มันตรงๆกับขอบนี้นะครับ อ่า มันก็จะได้แบบนี้นะครับ ปึ๊บ อ่า แบบนี้นะครับ แล้วก็มาตัวผู้หญิงต่อเลยครับ ส่วนโปรไฟล์เนี่ยก็เป็นพื้นหลังอันใหญ่นะครับ ก็คืออันนี้เนาะ อ่า แบบนี้นะครับ ส่วนโปรไฟล์ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ โอเค เราก็มาตัวผู้หญิงกันต่อเลยครับ ชึบ อ่า แบบนี้เลยครับทุกคน เดี๋ยวขอขยับหน่อยนะ ปึ๊บ จึ๊บ อ่า แบบนี้นะทุกคน ก็จะได้แบบนี้นะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับทุกคน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคนะครับ เมื่อเราใส่เสร็จก็มาอันที่สองครับ อันที่สองก็มีโลโก้โปรไฟล์นะครับ โปรไฟล์ก็คือชื่อเนาะ เออ อันแรกครับ เป็นโลโก้นะครับ อะไรก็ได้นะทุกคน แล้วแต่ทุกคนนะครับ ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ครับ ก็ลบออกไปเลยนะครับ <laughs> เอาให้พี่นี้ครับ ก็เอากลับมา ส่วนที่เหลือไม่ต้องทำอะไรมันครับ เข้ามามันก็จะมีพวกนี้ให้เลยเนาะ แล้วก็มาใส่โปรไฟล์ครับ โปรไฟล์ก็จะอยู่อันสีแดงนี้นะครับ ก็เข้า ก็เข้าไปแก้ไขกลุ่มนะครับ เข้ามานะครับ แล้วก็มาอันนี้เนาะ แล้วก็มาสีละสีเติมนะครับ ใส่โปรไฟล์ของเราไปแค่นั้นนะครับ แล้วก็กดออกมาเลย ปึ๊บปึ๊บ คลิปนี้อาจจะเร็วหน่อยครับ เพราะมันไม่ได้ตัดยากเนาะ ไม่ใส่ยากอะไรขนาดนั้น แล้วก็มาใส่ตัวละครครับ ตัวละครของเรานะ อันนี้จะเป็นแบบมีขานะครับ แล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนขยายเอาครับ แล้วก็เลื่อนเลื่อนออกมาครับ ให้มันเหลือพอดีอะ ดูมันพอดีตาเราอะเนาะ แบบนี้เนาะ ที่เหลือไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ มันใส่มาให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน มาที่สองเลยครับ เหมือนเดิม ตัวผู้หญิงนะครับ เหมือนเดิม อ่ะ พี่จะปรับให้มันเล็กหน่อยละกัน มันใหญ่ๆไป อ่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ เมื่อเราตัดเสร็จก็จะได้แบบนี้ครับ เมื่อทำแบบนี้เสร็จก็บันทึกได้เลยครับ ไม่ยากเนาะ โอเคนะครับ หลังจากที่เราทำการบันทึกคลิปที่ <laughs> คลิปเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปขั้นตอนที่สองนะครับ ก็อย่าลืมบันทึกกันไปด้วยนะ โอเคครับ เราก็มาขั้นตอนที่สองกันเลยนะครับทุกคน ขั้นตอนที่สองจะไม่นานเนาะ ไม่เหมือนนั้นก่อนๆนะครับ แล้วก็มาเปิดลูกตาพวกนี้ด้วยนะครับ เปิดเข้าไปเลยครับ พวกเป็นพวก อ่า ไอ้นั่นของเรานะครับ ก็นี่ครับ เมื่อเราเข้ามานะครับ เราก็จะเจอแบบนี้นะครับ เราก็ใส่ไปเลยครับ โอเค ก็มานี่ก่อนนะครับ มาเปลี่ยนไอ้พวกนี้ก่อนเนาะ พวกพื้นหลังครับ ก็คือโปรไฟล์นะครับ เป็นโปรไฟล์ของเรานะครับ ให้เรามาใส่โปรไฟล์อันแรกนะครับ ก็คือคนแรกที่เรา คนแรกที่เราไอ้นั่นนะครับ ก็คือคนแรกที่ไอ้นั่นนะเนาะ ปึ๊บปึ๊บ ก็คือโปรไฟล์อันนี้นะครับ ก็คือคนแรกอะเนาะ อ่า ใส่ไปนะครับ แล้วก็มาอันที่สองก็คือโปรไฟล์คนที่สองนะครับ ที่นั่นเนาะ อ่า อันนี้นะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ โอเคนะครับ เข้าใจนะ หลังจากนั้นก็มาเหมือนเดิมครับ ใส่คลิปอันนี้ไม่เยอะนะครับ สอนใส่ให้ดูได้นะครับ ไม่เยอะนะ แค่สามอันนะครับ ใส่ไปนะครับ แล้วก็มาอันที่สองครับ ใส่ไปนะครับ ปึ๊บปึ๊บ โอเคนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วเนาะ นี่แค่สามอันนี้ครับ แล้วก็บันทึกไปได้เลยครับ พอบันทึกเสร็จก็เสร็จครับ เสร็จขั้นตอนมีแค่นี้ครับ ไม่เยอะนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะ โอเคนะครับ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์แล้วก็คนละหนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ ก็ขอโทษที่เขาหายไปนะครับ เพราะว่าไม่รู้จะทำอะไรเนาะหลังจากนี้ก็เอานี้มาลงแล้วกันนะทุกคน มีคลิปลงเนาะดีกว่าไม่มีลงนะครับ โอเคครับ ขอคนละหนึ่งซับด้วยนะครับ ก็จะห้าร้อยซับแล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย